มาจะชอบเข้าดี
สวัสดีปีใหม่เมืองวันนี้ได้มีลูก ศิษย์ลูกหาในอดีต ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่ ลูกศิษย์ลูกหาละกลายเป็นเพื่อนร่วมอาชีพ ได้มาดำหัวตามประเพณีปีใหม่ ก็ขอ แสดงความยินดีขอบอกขอบใจและขอ ลวดอาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวล ช่วยบันดาลให้ ทุกท่านได้ รอดพ้นจาก สิ่งที่บ่พึงประสงค์สามอย่างก็คือพ้นจากทุกข์ บ่ว่าทุกข์ในตัวเฮาหรือทุกข์ภายนอก หรือทุกข์จาก การใช้ชีวิตหรือการเดินทาง หรือว่าจากการกิน การอยู่ ก็ขอให้ ปลอดจากทุกข์เหล่านั้น ขอให้ปราศจาก ภัย ซึ่งหมายอันตรายต่างๆมีทั้งภัยจาก ในบ้านในจองเฮา ในระหว่างขับขี่ ยานพาหนะในระหว่างเดินทางในระหว่างแยกเวียกแยกการ อย่างใดก็ตามก็ขอให้ ปลอดภัยบ่มีอันตรายใด ขอให้ปราศจากโรคซึ่งมีทั้งโรคจากอาหารการกินจากอากาศที่เฮาหายใจ โรคจากการ ไปปะทะกับมลพิษหรือ เกิดจาก พันธุกรรม หรือว่าการประมาทหรืออย่างก็ตามก็ขอให้ปลอดภัยจากโรคทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งเป็นเรื่องที่มามาพึงประสงค์ของชีวิตมนุษย์ทั้งหลายสามประการและแต่นี้เป็นต้นไปก็ขอให้ ประสบ และได้รับแต่สิ่งดีๆทั้งเจ็ดอย่างก็คือมีอายุวัฒโกหมายความว่ามีอายุยืน สิริวัฒโกก็มีเสน่ห์มีสี เป็นที่ชื่นชม ของคนอื่นในสังคม ยะสวัฒโกยะสะก็คือยศ ก็หมายถึงตำแหน่ง หน้าที่การงาน บอกว่าเราทำงานที่ไหนก็ขอให้เจริญ ด้วย บทบาทและความสำคัญของเราในต่อหน่วยงานนั้นๆธนวัฒโก เจริญด้วยทรัพย์สมบัติ ซึ่ง ทำมาหาได้ด้วยวิชาชีพของเรา พลวัฒโก เจริญด้วยพละกำลัง ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดี มีภูมิต้านทานโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย วัณณวัฒโก ขอให้มีผิวพรรณ และบุคลิกภาพอันดีงาม เป็นที่จื้น น่าจื้นตา และ ประการที่เจ็ด เป็นประการที่รวบรวมทั้งหมดทั้งหลายด้วยกัน เป็นชีวิตที่มีสุขวัฒโก ความเจริญด้วยความสุข จากองค์ประกอบทั้งหลายทั้งปวง นั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นี่คือ